สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับฝาสูบลูกค้านะครับผม มีโอร้อยยี่สิบห้านะครับผมไม่ค่อยมีทำบ่อย นะครับผมแบบจับฝาสูบก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับทีนี้ลูกค้าก็ มาตีปอกขึ้นลูกอ่าแล้วก็จิกเบ้านะครับผมตอนนี้ก็ จับปากกาอยู่นะครับผมนี่จับปากกาอยู่แน่นๆหน่อย ครับเผื่อมันงัดโป้งป้างขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ก็ จับแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาระดับน้ำตั้งก่อนนะครับว่าได้องศาระดับน้ำไหมนะครับผมอ่านี่ครับ นี่ครับผม ก็ ประมาณนี้แหละนะครับผม นี่ดูระดับน้ำก่อนนะครับกล้องไม่โฟกัสนี่นะครับอ่ะมุมนี้ได้นะครับผม มาดูมุมนี้ต่อนะครับผม อ่า มุมนี้ก็ได้นะครับผม นี่ครับก็โอเค นะครับผม ทีเนี้ยนะครับ วิธีการจิกเบ้านะครับใส่ลูกห้าสี่นะครับ ที่ลูกค้าเอาฝามาทำนะครับปกติเนี่ยจะต้องใส่แบบ กลึงบนเครื่องกลึงใช่ไหมนะครับแต่เนี้ยนะครับผมจะ ทำแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือจิกเบ้าฝาบนมิลลิ่งนี่แหละนะครับ อ่า จิกเบ้าฝาบนมิลลิ่งนะครับอันนี้ก็กำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับหาศูนย์อยู่นะครับนี่ครับ อ่าพอได้ศูนย์แล้วนะครับผม ก็ ปล่อยมีดเลยนะครับ สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับหน่อยหนึ่งนิดหนึ่ง กะว่าสักประมาณสองมิลน่ะนะครับเพราะว่ารถลูกค้านะครับห้าสิบสี่มิลนะครับผม เบ้าเดิมมันห้าสิบสองกว่านะครับผมเราก็ปล่อยมีดก่อนสักนิดนึงนะครับแล้วก็นะครับจะลองเลยนะครับผม เปิดเครื่องแล้วครับทีนี้ อ่าหลังจากนั้นนะครับผม จะทำการจิกนะครับผม นิดนึงก่อนให้เป็นขอบแค่แบบว่าขาวๆอ่ะนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่า มันกินไปกี่มิลแล้วนะครับผมอ่านี่นะครับ อีกสักนิดนึง อ่านิดนึงก่อนนะครับผม อ่ะทีนี้ก็ลองวัดหยุดดูก่อนว่าที่เราจิกเนี่ยมันได้หรือยังนะครับ โอ้ ยังนะครับผม เพิ่งจะได้เท่าไหร่เองเนี่ยห้าสิบกว่า เวอร์เนียเพี้ยนหรือเปล่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนะครับผม อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนอันแล้วครับผม ยังนะครับผมห้าสิบครึ่งเองนี่ ก็ จิกพอดีขอบวาล์วเลยห้าสิบครึ่งนะครับผมอ่ะถ้ายังไม่ได้ เดี๋ยวปล่อยออกมาครับ สามมิลครึ่งนะครับผม ประมาณสามมิลครึ่งนะครับ อ่านี้ไม่มีสเกลบอกนะครับ เป็นสเกลมือนะครับใช้กะเอานะครับผม ก็เอาทีละน้อยละน้อยนะครับอ่ะก็กะสเกลแล้วนะครับผม เปิดแล้วครับ ก็นี้ถ่ายทำหนึ่งมือนะครับแล้วก็ทำอะไรไปด้วยหนึ่งมือนะครับ ก็ไปได้ช้าๆนะครับผมนี่ครับ ค่อยๆกินไปนะครับผม เอาละ จอดวัดก่อนนะครับผมว่าได้หรือยัง เป้าหมายก็คือห้าสิบสี่มิลนะครับ อันนี้ยางห้าสิบสองครึ่งนะครับขาดอีกมิลครึ่งนะครับ ก็ปล่อยมีดมามิลครึ่งนะครับแล้วก็จัดการเลยนะครับอ่ะโอเคครับผม ก็วัดดูนะครับว่าห้าสิบสี่มิลตามที่เราต้องการยังนะครับ อ่าก็โอเค เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ เกือบแล้วครับห้าสิบสาม จุดแปด นะครับผมอ่าปล่อยอีกสองจุดก็ใช้ได้แล้ว ทีนี้ก็แล้วแต่ความลึกเลยนะครับลูกค้าจะสั่ง ลึกครึ่งมิลหนึ่งมิลนะครับก็สั่งได้นะครับจะเอาเอียงมุมไหนก็รับมีดเข้าไปนะครับผมอ่าอันนี้ก็เอียงประมาณสามสิบองศานะครับผมก็สนใจส่งมาทำได้นะครับผมรุ่นแปลกๆก็จิกได้นะครับแบบว่าบางทีไม่มีแบบทำไว้นะครับก็จิกบนมิลลิ่งให้เลยนะครับผมรอแป๊บเดียวนะครับ